คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะสวัสดีเพื่อนเก่าทุกๆคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยลาวสตาร์หวยหุ้นหวยมาเล หวยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็คลิปเลขเด่นคนดังนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะอย่าลืมแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเมื่อวาน พิเศษออก497แล้วก็93นะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงเราเข้า ตัวกลับนะคะ สูตรวัดดวงเราเข้าตัวกลับ พิเศษนะคะแล้วก็ปกตินะคะเพื่อนๆออก2 8 6แล้วก็6 4นะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข8ก็เข้าอยู่แล้วนะคะส่วนเลขที่ต้องเจาะให้ก็คือ86นะคะเราเข้าตรงๆเลยค่ะ64เราไม่เข้าส่วน VIP นะคะ843 43ไม่เข้านะคะแล้วก็13นะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ต้องให้การเลข3ไว้นะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะ3 4 3ให้เพื่อนๆนะคะเราเข้าอันนี้เป็นตัวกลับเนาะ เราเข้าตัวกลับ เราไปตามกันต่อเลยนะคะฮานอยสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่16เดือนกุมภาพันธ์ ปี64นะคะเพื่อนๆเลขเด่นก็จะมีเลข9กับเลข6นะคะ เลข9ก็จะมี90ค่ะ92นะคะ94ค่ะ แล้วก็98นะคะเพื่อนๆส่วนเลข6นะคะเลข6มี60 65 67ตัวสุดท้ายก็คือ69นะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นมาจับคู่กันเลยค่ะ ส่วนตัวกันนะคะกันเลข2ค่ะ มี20 21 27นะคะตัวสุดท้ายก็คือ28ค่ะส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะชอบเลขวิ่งเลขรูดนะคะเป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข9นะคะ รูดเลข6ค่ะ ที่สำคัญต้องเน้นไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อม รวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้รับทรัพย์ค่ะกระเป๋าตุงเลยนะคะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย